ยามมื้อเช้าก็ตั้งแต่อยู่ประถม จนมาฮอดมัธยมยามมื้อเช้าก็ให้ไปโรงเรียน ทีละสิบบาทยี่สิบบาทมีก็ให้บ่มีก็บ่ได้ให้ ผู้มาได้กินน้ำมาได้กินน้ำหมู่เรียนหนังสือนำกันอยู่โรงเรียนพ่อชัยวิทยาหัวตะพานเฮานี่ ผู้ซื้อกับข้าวให้กินกันนี่นั่งอยู่นี่ยามาหาเป็นเปลี่ยนเลื่อนน้ำกัน จังว่าเพิ่นบ่ลืมกันเพราะว่าไผรัฐนี่พ่อแม่บ่อยู่อาศัยวัด แต่ยามาหานี่พ่อมีแม่กับหมู่บันจิกดูอีกผู้หนึ่งเขาบันยังก็ น้องย่อจิกดูนี่เนาะเออเพิ่นเรียนนำกันอีกผู้หนึ่ง เพิ่นนี่จะบ่ถิ่มหมู่ ในเมื่อ อ่าได้ดีแล้วก็เลยคิดฮอดหมู่ ก็เลยเอาหมู่มาเมืองแย่งงานมาเฮ็ดสาขาให้อยู่เรืออำนาจ ผู้อยู่จิกดูก็ไปเฮ็ดอีกให้อันหนึ่งเนาะ เอออยู่เป็นสาขาอีกสาหนึ่งสาขาหนึ่งก็เอาหมู่มาหามไปก็เลยถามว่าหำ ตัวคือได้เฮ็ดสาขาตรงนี้ตรงนี้ถาม ตั้งแต่ข้าวผมเรียนหนังสือ ข้าวนมเงินซื้อข้าวนมผมบ่มีถึงมือหรือมือผมบ่มีข้าวไปโรงเรียนผมอาศัยกินน้ำหมู่เพิ่นว่า ชีวิตคนบ่แน่นอนในแมว ก็อาศัยยามหากับหมู่กับพวกโรงเรียนเป็นผู้ผู้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้กิน แล้วก็อาศัยนอนวัดอยู่นำอาตมา ที่นี่เพิ่นมีบุญวาสนาเพิ่นมีวาสนาเก่ามีบุญมี ต่อมาไปเป็นพ่อค้า ไปเป็นลูกน้องเขาขับรถให้เขา นะ ส่งหมูส่งหยังไปเขาไปเอามากับเจ้านายเพิ่น มีนี่เพิ่นก็เลยยกหาอันนี้อาตมาก็บ่คักปานใดนะแต่ต่อมาเพิ่นก็ได้มาบริหารเอง มาเฮ็ดเองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกมา เฮ็ดห้องเย็นห้องเย็นเอาหมูมาอัดไป แล้วก็ส่งไปตามลูกค้าต่อไปต่อมา บุญมีวาสนาส่งก็เลยได้เฮ็ดห้องใหญ่ ช่วงหนึ่งมันก็เลยโทรมาหาอาตมาว่าหลวงพ่อ ผมอยากถวายพุทธรูปก็เลยได้ไปพุทธรูปพาไปเอาพุทธรูปมาถวายอยู่วัดมันโคกสี่ลูก อ่าอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่นหั่นล่ะ อันต่อมาเพิ่นก็เลยว่า อยากซื้อบ้านเขาจะขายสิบล้าน เลยให้ลงไปเบิ่งให้ก็เลยไปพาเพิ่นเฮ็ด ต่อมามันก็มีปัญหาก็เลยไปติดต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางอาจารย์นรสิงห์เพิ่นว่าเบิ่งให้ มาเฮ็ดให้พัฒนาขึ้นก็เลยคอยเจริญมาก็เลยได้ใหญ่ขยายสาขามา จนเย็นนี้มีทั้งหมดสามสิบห้าสาขาทั่วประเทศไทยเฮาเป็นห้องเย็นนะเพิ่นก็เลยว่าผมมื่นตาอาปากได้ย้อนคุณพระคุณเจ้าคุณครูบาอาจารย์ ก็เลยปรารภกับอาตมาว่า ขอถวายกับข้าวเขาโรงครัวในสองพรรษาหรือสองได้สะดวก สองพรรษาเนี่ยขอถวายทุกเดือน นะเพิ่นก็เลยโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนอาจารย์ครบเดือนแล้วเด้ เพิ่นว่า พาไปอันถวาย กับข้าวให้อีกแน่เด้อเพิ่นว่า แล้วให้ยามาหาเอาเข้าไป ก็เลยได้มา ก็ถือว่าอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่น นะค้ำชูพระศาสนามาคนเฮาวาสนามันบ่คือกัน บุญมันบ่คือกันบารมีบ่คือกัน แต่ที่คือกันก็คือบุญกุศลการสร้างคุณงามความดี ในสู่มื้อนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป วงการคณะสงฆ์วงการบ้านเมืองการบ้านการเมืองเบิ่งข่าวมันเปลี่ยนไป โยมก็ที่ว่ามันเป็นหยังมันคือเปลี่ยนหลวงพ่อกิเลสคนมันบ่คือกัน บ้านเมืองเจริญขึ้นกิเลสก็หลายขึ้น ไม่ออกเคยออมหมูบ่ เนาะออมหมูออมเนื้ออันไหนมันมีน้ำมันหลายมันก็ติดขาบหม้อหลายเนาะ นะกิเลสคนคือกันนั่นแหละโลกมันเจริญขึ้นอันใดก็มีแต่แนวงามๆมีแต่แนวอยากได้มีแต่แนวดีๆกิเลสมันก็เลยหลาย มันบ่คือสมัยก่อน เพราะฉะนั้นคนเฮากิเลสบ่คือกันผู้กิเลสหน่อยก็มีผู้กิเลสหลายก็มีผู้บ่มีกิเลสก็มี ผู้กิเลสหลายก็หาจับผิดแต่ผู้อื่นอยากให้แต่ผู้อื่นดีคือเจ้าของ นะบ่ได้คิดถึงเหตุถึงผล ส่วนผู้กิเลสหน่อยลงมา มันก็ มองเหตุมองผลคนเฮาเกิดมาบ่คือกันบุญบ่คือกันกรรมบ่คือกันเอาเหตุเอาผลมาว่ากันก็อยู่นำกันได้ ส่วนผู้บ่มีกิเลสเลย อยู่สำบายสำบายเบิ่งแต่ใจเจ้าของ นะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์บ้านเมืองนี่มันสิเป็นจังไดก็สร้าง นะบางคนโทรมาถามหลวงพ่อเป็นจังไดสู่มื้อหลวงพ่อก็เลยว่า เบิ่งแต่ใจเจ้าของนะ ว่างก็ย่างจงกรมนั่งสมาธิยามมีการมีงานก็ไปเฮ็ด ก็เมื่อได้ว่างก็นั่งหลับตาเล่นบ่มีหยังก็เบิ่งเจ้าของไป นะชีวิตมันก็มีแค่นั้น เพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายนี่มันสิเป็นจังไดบ้านเมือง คณะสงฆ์เฮาอยู่นี่กระแสก็หลายทางบ้านเมืองกระแสการบ้านการเมืองก็หลายกระแส ชายแดนก็หลายอย่างต่างๆมันลุ่มเหล่าเข้ามาประเทศชาติบ้านเมือง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่ออยากจะฝากไว้ก็คือว่า อิหยังก็สร้าง นะที่ไพ่เป็นตาญาณนี้ดีก็คือใจเฮานี่กิเลส บ่มีผู้ใดอยู่ได้ถึงร้อยปี นะเพราะฉะนั้นนั่นเป็นธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่สิ่งที่เฮาจะเบิ่งได้ก็คือเบิ่งใจเฮา เฮามีเวลาที่ได้สร้างคุณงามความดีในโลกนี้อีกดนปานใด บางคนก็ไข้บางคนก็ป่วยบางคนก็ไอจอกๆแจกๆได้ยินอยู่นี่เนาะ เห็นบ่ มีแต่โรคแต่ภัยมันหอมลุ่มเข้ามาเด้มันแม่นเบิด แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นหยังกะสร้างมัน เรื่องของมันนะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดขึ้นกับตัวเฮา ปัญหาก็เกิดขึ้นกับโลกแต่เฮาอย่าไม่มีปัญหากับโลกเฮาอย่าไปทุกข์กับมัน นะมันเป็นทุกคนนั่นแหละครับว่ามันหมดกิเลสแต่เฮาก็พยายามเฮ็ดเอาพยายามสร้างเอาพยายามทำเอา เวลาเหลือหน่อยนิดชีวิตของคนเฮาพยายามสร้างหลวงตาเพิ่นเว้าฟังเป็นประจำประจำพาเฮ็ดพาทำ มาโลกมนุษย์นี่บ่ได้มาหยังมาเพื่อสร้างบารมี นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันบ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอน นะ เพราะว่าเฮาเป็นคนนี่บุญหลายล่ะได้มีโอกาสสร้างส่วนอันอื่นนั่นเขาบ่ได้สร้างคือเฮา เทวดาก็เสวยบุญ สัตว์เดรัจฉานก็ใส่กรรมใส่เวรเปรตอสุรกายก็ใส่กรรมใส่เวร ส่วนมนุษย์เฮานี่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีโอกาส ได้มาประพฤติปฏิบัติถิ่มวัดถิ่มว่ามามาอยู่น้ำกันนี่ ก็ขออนุโมทนาบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปมีโอกาสได้เฮ็ดได้ทำ ส่วนญาติส่วนโยมก็ เอาก็เฮ็ดเอาสร้างเอาทำเอานะเวลามันเหลือน้อยหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นในมื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจหลวงตาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยก็ลงไปพูน ไปเยี่ยมหลวงตาสมพร หลวงตาก็ว่าโอ้ยทีหลังเทียบอกมันเนียนขึ้นมาเพิ่นว่า หลวงตาสมพรไปเยี่ยมเพิ่นไปถวายสักการะเพิ่น นะไม่พรรษาท่านได้ไปหาเพิ่นก็เลยไปเยี่ยมหลวงตามือ สามสี่มือก่อนนี่แหละ นะลงไปหาเพิ่นอยู่ปากขาด ก็เลยลวงขึ้นมาตั้งบรรหาดแพง ไปซองเมืองหลวงตาเหี่ยมกันหน้าว่าซั่น เลยก็ไปซองเบิง เบาจ่อยจ่อยอยู่เออคืออยู่แนวนี้ว่าซั่น เพราะว่าตอนเห็นหลวงตาไปเยี่ยมนั่นโอ้ยคือสิบ่ได้มือนั่นแม่ออก เพิ่นมาเมซี่ก็แม่ออกเพิ่นมาส่งเมซี่อยู่วัดนี่ล่ะก่อนจะเข้าพรรษามั้ง เพิ่นมาแวะวัด ก็เลยว่าแม่ออกจะมีเบอร์หลวงปู่เยี่ยมอยู่บ่มียกขน่อยหลวงพ่อว่าซั่น กดให้ข่อยแน่หน้าข่อยอยากคุยกับเรา ก็เลยโทรหาเพิ่น เป็นยังได้หลวงไอ้ปู่ว่าซั่นเป็นตาใดขึ้นมา ทางวัดเก่าง่ายอยู่บ่ถามเพิ่น ย่านได้ห่อแต่กระดูกไปอยู่ขน่อยว่าซั่นห่วยคือว่าจังซั่น ย่านได้ห่อแต่กระดูกไปอยู่เพิ่นว่า มาบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นแต่ว่าไปเยี่ยมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เว้าจ่อยๆ เพิ่นยกกามให้เบิ่งแขนผมว่าเป็นกามนักมวยเพิ่นได้เพิ่นว่า อันกะกามอีหลีเพราะว่ามันใส่แต่แขนนะ ใส่แขนซักเป็นกันเท่าขามันบ่ทันได้มีแห้งแต่ว่าก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วล่ะก็ยังมาเป็นกำลังใจให้เพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นมื้อมื้อก่อนนี่ล่ะนะไปหาเพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็เมื่อวานลูกศิษย์โทรมาก็เลยได้เอา ของเข้าครัวมาถวายเด้อมื้อนี้ก็ขอ ปาหลบนำเท่านี้ในมื้อนี้ก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม นะปกปักรักษา นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึงออกตนญาติโยมเด้อพวกคำบาคำบ้าสู่ขู่สู่คน ขอมีมีโอกาสประพฤติบัติปฏิบัติธรรมนำตัวในพ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ ก็คือมรรคผลนิพพานในการจงทุกรูปทุกนามเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ เอามื้อนี้พิเศษนิมนต์ยถาสักหน่อย เนาะ นิมนต์กันนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพเพ ติโย วิวัชชั
จั นโท
นตุสัพ
สัมภ
พะโร
โร โค
โค
วินั
วินัส
ส
สตุมา
ตุมาเต
เต
ภ
ภ
วั
วัตวันต
ตวันต
รายโย
โย สุขีทีพายุโก
สุขี ติ กายุโก
ภ
ภ
วะ
วะเบวะ
วันทนาสี
อนัสเส
ลิ
เว
ส
ส
น
เน
ิ
จั
จังวุ
งวุตตัมปัจจ
ต ปัจจาย
ยิโน
โน จั
จัต
ตตารโอ
ตา ร ธรรมาวัฏ
ธรรม วั ฏ
ั
ั
นติอายุวัน
นติอายุวันโนสุขัง
โน สุขั ง
ภาลั
ภา รั
ง
ง
เต อั
อัตถ
ตถ รัตถา
รัตถา
สุขิต
สุขิตาเวโร
วิลุณหาพุ
นหา พุทธัสสะ
ทธศาส
ส
เน
เน
อโล
โร
กาสุขิต
ตาโห
โห ทัสสะหสัพเพ
ทัสสะสัพเพ
หิ
ยา
ต
เอเป
ิปิ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ
เท
วตา สัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลัก
ขัน
ตุสัพพเทวตา สัพพธัม
มานุภา
เวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิภ วันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามาทายานามันดา ยานาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพระมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตาราจะเมภาวิสัต วสตาจะภาสุวิหารโรจ ติ
ไหว้พระ พร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์กราบ ครูบาอาจารย์พระครูสิริศีลวัฒน์ ว่าเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
เออ อ้าวถ่ายรูปว่างามๆเนี่ยล่ะ ผู้ถ่ายรูป
นะพร้อมไหมครับ
ถ่ายมันได้หลายๆนี่แม่ถ่ายท่านนี่ไม่ที่ได้หลายล่ะ
เตรียมกราบ
อ่านิมนต์สักหน่อยนิมนต์อาจารย์พระครูฉันขหน่อย นอดนดนจะได้ อนุโมทนา หลวงตาบ่ค่อยสะดวกมันนี่นอ บริษัท พี อาร์ โภคทรัพย์ โดยคุณโยมไพรัตน์นนท์สเกต และนสสมจิตรอดวุฒิ นอ ถวายกัปปิยภัณฑ์เข้าโรงครัว นอ เนื้อหมูห้าสิบกิโลกรัม เนื้อไก่ห้าสิบกิโลกรัมเป็นหนึ่งร้อยกิโลกรัมนอ เอาแม่ชี่เบิงเด้อ พนยกเองได้บัดนี้ยามาหาแม่ นอ คุณโยมอภิชาติปานพรหมพร้อมครอบครัวนอบริจาคเครื่องปรุงเข้าโรงครัว ห้าร้อยบาทบริจาคเงินทำนุบำรุงพระศาสนาอีกสามร้อยบาทนอหรือห้าร้อยบาทบนเลย นอ นอกจากนั้นก็คุณโยมศักดาโยมสุมณีมาสุขนอ พร้อมเครื่องปรุงนี่ และปัจจัยนี่สามร้อยบาท ทุกคนทุกคนก็ คืดหอดญาตินอที่ล่วงลับไปก่อน โอ้คือเก่งแต่ยกได้ไหม เอา แม่เข็มก็ได้แม่ใดก็ได้นี่มายกฟ้าเข่าไปให้ ทั้งพญามหาพันซิม กินเข่าซะก่อนยังเมื่อเด้อ คุณโยมสุมานีเด้อ เออกินเข่าซะก่อนเลยเออแม่ว่อน หลวงตาบ่สะดวก เมื่อวานก็บ่สะดวกเมื่อวานนี่ก็ดี โอ้ยโรคเก่ากำเริบ บ่เป็นมาบ่เป็นที่เศร้าปีแล้วบอก แต่ว่ากำเริบเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นโอ้ยจะเป็นขักเนี่ยว่า เออเอาเบิ่งแย่งเด้อ นะพ่อยามาหาพ่อสมศักดิ์ไอ้ศักดา มากินข้าวมา เออ เออไปว่างโต๊ะลอยว่างโต๊ะว่างโต๊ะขึ้นทั้งโต๊ะละ เออไม่จังสะดวกเออจังยกล่องเลย เพิ่นว่าของอันเป็นมงคลนั่นนี่เด้อ เอากินข้าวน้ำกันซะก่อนจะเบิ่งแย่งเด้อ แบ่ง เออ มันหยัง
มื้ออื่นจังหันแล้วจังสิจังสิจังสิเคลียร์ตัวครับหลวงตาครับเอาจังหันแล้วมื้ออื่น
เออ
กับจังสิกางเต็นท์พอบอกผู้ซอยดนไว้แล้วครับ
เมื่อเมื่อใดที่เฮ็ด
มื้ออื่นยามมื้อเช้าครับจังหันแล้ว เพราะว่าโตเพิ่นสิมายามมื้อแลงพุ่นครับมันก็สิมีเวลาอยู่ครับ
เออเออบ่เป็นหยัง
เพราะว่าโตเพิ่นบอกว่าประมาณหกโมงเย็นนะเพิ่นว่าโตเขาจะสิมาครับ
เออเออ
เพิ่น
บางอย่างจบดีเด้
ครับ
พี่ลึกอยู่นี่นั่นนี่
ยามมื้อเช้าวันที่สิบหกอันปาต้องโกสิมาจักโมงครับ
ห่วยจักเลยแล้วลูกตามไปจักเลย
คือว่าเพิ่นเอาปาต้องโกมานำบ่ครับ ยามมื้อเช้านี่อันให้แม่ชีเฮ็ดเป็นข้าวเป็นกล่องบ่ได้บ่ครับ แจกข้าวกล่องถวายข้าวกล่องเลย เพราะว่า โรงครัวนี่เขาเจ้าก็สิลงโต๊ะเพิ่นบ่ให้ใส่โต๊ะเพิ่นครับหมายถึงว่าเขาเจ้าย้านจัดบ่ทัน เฮาก็ถวาย
แจกกล้องมาที
ทำแจกกล่องโลด
เออเออ
เอา